สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักข่าวภาคสนามค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกปานสวัสดิ์ค่ะ
แล้วผมนายนาราชาสุกุนะครับ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ โรงเรียนชายล้วนอันดับที่1ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ วรชัยแต้มสิริชัยค่ะ ในหัวข้อจิตวิทยาเกี่ยวกับการประกอบอาชีพค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยแล้วเราจะไปกันยังไงนะ
งั้นเดี๋ยวเราให้น้องแถวนี้ช่วยละกัน
น้องน้องน้อง
เอ้ยน้องหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย พาพี่ไปห้องปกครองหน่อยได้ไหมครับ
ไปนะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ครับผมแนะนำตัวอีกรอบนะครับผมนายนาราชามุคุระนะครับ
ส่วนดิฉันนางสาวขวัญชนกปานสวัสดิ์ค่ะ
แล้วก็ผมอาจารย์วรชัยแต้มศรีชัยครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับในหัวข้อจิตวิทยานะครับกับการประกอบอาชีพนะครับ
ครับ
ก็อยากรู้ว่าตอนนี้ปัจจุบันอาจารย์ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋ออาจารย์ก็ประกอบอาชีพอาจารย์ครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นครูแนะแนวครับสอนระดับชั้นม.6 ที่สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
ครับผมแล้วอาจารย์ประกอบอาชีพนี้มานานเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าถามว่าทำอาชีพครูแนะแนวมานานเท่าไหร่แล้วก็ จบการศึกษาเมื่อปี 53 นะฮะก็เริ่มประกอบอาชีพครูเลยตั้งแต่นั้นครับก็บวกลบคูณหารถึงปี
ว้าว
67 เท่ากับกี่ปีครับ
14 ปีนั่นเองนะครับปีนี้ปี67 นะครับ
อ่า ถูกป่ะ อ่ะถูกครับ
ถูกแล้ว
ใช่14 ปีแล้วฮะ
หนูขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ คือหนูรู้สึกคุณหน้าอาจารย์มากเลยอะค่ะ
อ่า อา
เหมือ่ นเคยเจอในป้ายบิลบอร์ดที่ US
US หนูไป US ด้วย
ใช่ค่ะ US คืออะไรนะคะ
United States of America ใช่ไหมครับ
อ้า
ว้ายแต่
โอ้ความรู้รอบตัว
ว
อาจารย์ใช่วรชัยแบล็คพิงค์ป่ะคะ
โอ้ วรชัยแบ็คพิง
เอ้ย อาจารย์เต้นโชว์ได้ไหมคะ
อ่าตืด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 นะไม่ใช่นะครับ
เออเอาไม่ใช่ ค่ะเหมือนหนูเคยเจออาจารย์ในค่ายค่ายหนึ่งอะค่ะ
อ่าโอเค
เหมือนจะชื่อว่าค่ายเก่ารัดกล้าวใจที่อาจารย์เคยได้เป็นไปวิทยากรใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็เป็นค่าย ชื่อค่ายเกาลัดเกาใจนะครับตอนนั้นเราจัดที่ ปทุมธานีครับเป็นค่ายที่เราสอนปลูก เกาลัดนะไม่ใช่นะครับเป็นค่ายที่ทำกับพี่คนหนึ่งชื่อพี่วินนะครับแล้วก็
เกาลัดอ่า
เรียกว่าอะไรเราอยากจะสื่อสารเรื่องของจิตวิทยาให้กับเด็กที่มีความสนใจนะฮะได้เข้าใจมิติทางจิตวิทยาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันครับเราก็เลยตั้งใจจัดค่ายนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นมิติของจิตวิทยาด้วยแล้วก็จิตเวชด้วยรวมถึง
อืม อืม
แนะแนวการศึกษาต่อในสายนี้เพื่อสร้างความเข้าใจรวมถึงให้ไอเดียหรืออาจจะบางคนอาจจะเก็บ portfolio อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำในมิตินี้ออกมาฮะ
โอ้โหเป็นค่ายที่น่าสนใจมากนะคะหรือว่าที่หนูติดจิตวิทยาส่วนหนึ่งก็อาจจะมาเป็นเพราะค่ายของอาจารย์ด้วย
อ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ใจอย่างหนึ่งก็คือ
ว้ายก็
นะครับค่ายนี้ก่อให้เกิดความสัมพันธ์หลายๆอย่างขึ้นมานะครับก็คือจบค่ายแล้วยังรู้จักกันอยู่นะครับส่งต่อความรู้สึกดีๆต่อกันโดย
คือ อ่า
อืม
ใช้จิตวิทยาเป็นสื่อเพราะจิตวิทยาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคนครับ
อ่า โอ้น่าสนใจนะคะ
อืม
ถูกต้องฮะ
ก็ถ้ามีอีกหนูก็อยากจะเข้าร่วมนะคะอาจารย์
น่าได้เลยครับผม
ก็
มาเป็นแพ็คได้เลยครับ
อืม
อืม
ก็ชวนเพื่อนครับชวน
อ่
อ๋อชวนเพื่อน
เพื่อนมากัน
า
มาเป็นแพ็ค
อาจจะได้มาสนุกด้วยกัน
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
ก็เล็กน้อยนะครับพักเกี่ยวกับจิตวิทยานิดนิดนึงนะฮะ
ครับ
ตอนนี้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการศึกษาของอาจารย์มากๆเลยนะครับว่าจบมายังไงจากที่ไหนครับ
โอเค นะฮะ เอาเริ่มจากตั้งแต่ตอนไหนดีฮะ
ตั้งแต่เนสเซอรี่เลยนะครับ
เนสซอรี่เลยนะ
เนสเซอรี่เลยล่ะครับอนุบาลแล้วกันนะครับจบมณฑารัตน์นะครับตอนนี้เจ๊งไปละนะครับ
อ้าว
ก็ปิดโรงเรียนเพราะว่าด้วยพื้นที่อะไรก็ตามมัธยมตอนนี้เดิมชื่อวิทยาลัยนะครับอยู่แถว กรุงเทพคริสเตียนฝั่งตรงข้ามนะครับเปลี่ยนเป็นเซนต์ไมเคิลแล้วก็มัธยมต้นเข้าสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับก็คือโรงเรียนที่แข่งขันสูงมาก
อืม
แต่เข้าด้วยพื้นที่บริการนะครับเดินเข้ามาได้เลยแล้วก็ยังไม่ถูกไล่ออกก็ยังเรียนม.ปลายต่อที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับแล้วก็มหาลัยเนี่ยจริงๆไม่ได้เริ่มต้นที่จิตวิทยาธรรมศาสตร์นะฮะตอนนั้นเป็นเอนทรานก็เลือกเสียอันดับครับสื่อสารมวลชนเกษตรถูกต้องแล้วก็รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ครุศาสตร์จุฬาแล้วก็ปิดท้ายที่การเงินมสวให้เดาครับ
อืม อืม
อืม
ว่านำหน้าอย่างครูเนี่ยจะติดอันดับที่อะไหรครับ1 2 3 4
แน่นอนค่ะมสวอยู่แล้วค่ะ
มสวครับ
หน้าก็หาว่าฉัน
อ้าว
ได้อันดับ4นะครับโอเคก็คือจริงๆแล้วติดถูกต้องนะฮะมสวอันดับ4การเงินจริงแล้วปีนั้นด้วยคะแนนผันผวน
อืม
อืม
ตั้งใจจะไม่หลุดจุฬาแต่ว่าพอหลุดปุ๊บเนี่ย ก็ไปเรียนที่การเงินมสวแล้วก็มสวนะปีนั้นเนี่ยยังเรียนที่องครักษ์อยู่ในตอนปีหนึ่งก็ชีวิต happy มากนะครับเพราะว่าใน sec มีประมาณ50กว่าคน 60 ค้นก็จะมี
โอ
ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับผู้ชายมี7คนนะครับคอนเซปต์ก็คือผู้ชายมีน้อยใช้สอยประหยัดนะครับ
อืม อืม
อืม
ใช้เวลาขี่จักรยานนะครับที่องครักษ์นะครับใครต้องเป็นคนขี่ครับ ผู้หญิงนะครับผู้ชายเป็นคนซ้อนนะครับก็จะดูแลกันอย่างดีเวลากินข้าวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าใครเสิร์ฟครับ
ผู้ชายอ้าว ผู้หญิง
ถูกต้องครับแล้วก็ดูแลกันอย่างอบอุ่นนะครับทุกอย่างดีหมดเลยนะครับก็ติดนิดเดียวก็คือติดเรื่องของตัวเนื้อหาการเรียนเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่คลิกเท่าไหร่นะครับเราไม่อินกับsystem
อืม
ของbanking หรือการเงินที่เราเรียนการทำบัญชีอะไรครับก็เลยตัดสินใจซิ่ว นะครับที่อยู่บนหน้าอ๋อนั่นไม่ใช่นั่นเรียกว่าสิวนะครับ
อืม อ๋อนั่นสินั่นสิอยู่
ก็ซิ่วแล้วก็ ในจังหวะที่ซิ่วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ ไปทำเรื่องการ training การฝึกอบรมครับก็พอดีอาจารย์ที่เขาทำ training อยู่ด้วยเนี่ยเขาจบสายจิตวิทยาพอดี
อืม
ก็เลยตัดสินใจเบนเข็มรอบที่2เลือกจิตวิทยาหมดเลยแล้วก็บังเอิญติดอันดับที่1ที่ธรรมศาสตร์ครับ
อืม ว้าวโหค่อนข้างที่จะเป็นอาจารย์ที่ตึงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
อืม อืม
หมายถึงตัวไอ้
เอ้ย
อ่าไม่ใช่
ชาย
เสื้อ
นะครับโอ้
อ้าว
ไม่ใช่
ถูกต้องฮะ
ไม่ใช่ <sighs>
ครับผม
ค่ะก็คำถามต่อมาแล้วกันนะคะ
ครับ
ในใจอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องจิตวิทยาแล้วเนี่ย
อือฮึ
หนูก็เลยอยากทราบว่าทำไมอาจารย์ถึงสนใจจิตวิทยาเหรอคะ
ถามว่าสนใจ ขนาดนั้นไหมจริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้ชื่อว่าจิตวิทยา
อืม
จริงครูอ่านหนังสือตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายอ่านหนังสือหลายเล่มอ่านสตีเวนอาร์โควีที่เป็นเด็กอุปนิสัยอ่านนิ้วกลมอ่านอะไรก็ตามเนี่ยหลายๆเล่มหรือที่ชื่อแบบว่าดูดุดันหน่อยเช่นวิธีการบงการคนอย่างแนบเนียนเราก็พยายามอ่านหนังสือตามภาษาช่วงวัยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแง่มุมบางอย่างในหนังสือเนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะทั้งเรื่องของการสื่อสารการเข้าใจคนอื่นหรืออะไรก็ตาม เราก็ทำมุมนี้ไปประกอบกับพอเรามาเจออาจารย์ที่เขาทำ training แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจหมายว่าในการจัดการอบรมครั้งหนึ่งมีการใช้กิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์มีการใช้กิจกรรมเพื่อเสริมประสบการณ์การเรียนรู้แล้วก็มีเทคนิคต่างๆเช่นเรื่องของการให้ reward การให้คะแนนการกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มทำหลายๆอย่างมากขึ้นทั้งการหนังสือและการอบรมรวมถึงเริ่มเข้าใจมิติขององค์ความรู้ด้านจิตวิทยาเราก็เลยเชื่อมโยงว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเราทำมาหมดเนี่ยมันอยู่ในขอบข่ายจิตวิทยานั้นเลยนะครับเพราะจิตวิทยาโดย concept หลักคือ มันเรียนเกี่ยวกับคนนะฮะตั้งแต่เรื่องของการรับรู้ว่าคนมีการรับรู้อย่างไรคนเรียนรู้แบบไหนคน
อืม
มีแรงจูงใจอย่างไรเราจะใส่enforcement ยังไงอะไรครับในการทำให้คน สามารถทำพฤติกรรมตามที่เราต้องการได้ก็เลยเป็นเหตุที่เราว่าสายเนี้ยน่าสนใจและเป็นสายที่สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายไม่ว่าคุณจะไปทำอะไร ตรงไหนในโลกการทำงานครับ
อืม
ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเลยนะคะเนี่ย
Wow.
อืม
อาจารย์อยากทราบไหมคะว่าเพื่อนหนูเนี่ยสนใจทำไมถึงสนใจจิตวิทยา
นะดูจากหน้ารู้เลยครับ
อืม ทำไมครับ
รักษาตัวเองบึงโป๊ะไม่ใช่
อืม หนึ่งช็อตไปก่อนนะฮะ
จีบสาวครับแน่นอนครับ
ผิดครับ
แล้วทำไมครับผม
อันนี้ต้องสัมภาษณ์ฉันด้วยเหรอ
อ่าก็พูดสิคะ
ก็นะครับสำหรับผมที่ว่าเข้ามาเรียนจิตวิทยาได้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่ามองหน้าคนแล้วผมรู้สึกว่า
เขิน
อุ้ย
เขิน
อ่า
หน้าแดงไม่ใช่นะครับผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่ามองหน้าคนแล้วผมรู้นะครับว่าในใจเนี่ยเขาแบบรู้สึกว่าคิดยังไงเขาความรู้สึกแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจับ
อ่าโอ๊ย
ความรู้สึกตรงนี้ได้ง่ายนะผมก็เลยใส่มาในอันดับที่5นะครับ
อื ม
อ้าว
ในนั้นนะครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่อันดับที่หนึ่งเลยครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเรียนจิตวิทยานะครับ
อ่า
อืม
ครับผมจริงๆแล้วผมเล็งไว้จะเป็น
โอเค
วิทยาศาสตร์ชีวภาพเอ้ย วิทยาศาสตร์อะไร วิทย์สุขภาพนะครับ
อ่า โอเค
แล้วก็ สาเหตุที่ว่าใส่จิตวิทยาไว้ที่5เนี่ยนะครับ
อืม
อ่าตามตรงเลยวะ
อืม
เอาจริงๆแล้วผมก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าผมใส่จิตวิทยามา
ติโฟครับผม
<laughs> ครับผม ก็นะครับหลังจากที่ว่าอาจารย์เรียนจบด้านจิตวิทยาแล้วเนี่ยนะครับอยากทราบว่าอาจารย์ได้ไปประกอบอาชีพอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในสายอาชีพเนี่ยเกี่ยวกับจิตวิทยายังไงบ้างครับ
อ่า เมื่อกี้บอกว่ามีทักษะในการพอมองคนอื่นแล้วสามารถพอเดาคำตอบได้นะเดามาเลยครับ
ทุก
อืม ผมต้องไปเป็นอาจารย์แนะแนวแน่เลยครับ
ตึงโป๊ะเมื่อกี้คำถามว่าอะไรครับขออีกที
คำถามถามว่านะครับหลังจากที่อาจารย์เรียนจบด้านจิตวิทยามาแล้วนะครับอาจารย์ได้ประกอบอาชีพอะไรมาบ้างแล้วก็อาชีพที่อาจารย์ทำเนี่ยเกี่ยวกับจิตวิทยาทางด้านใดบ้างครับ
โอเค อืม โอเคก็จริงๆแล้วมี2อาชีพละกันนะฮะก็คือหนึ่งเนี่ย จากจุดเริ่มต้นที่เรามาเรียนจิตวิทยาเพราะว่าเราทำ training กับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งก็เปิดเป็นบริษัทฝึกอบรมนั่นแหละ ฉันเนี่ย ในช่วงต้น จริงมันทำคู่ขนานกันมาหมายว่าพอเราจบปริญญาตรีแล้วแล้วก็มาเริ่มงานเนี่ยตอนแรกก็ไปสมัครงานก่อนนะฮะไปสมัครงานบริษัทต่างๆก็ Toyota Nestle อิตาเลียนไทย SCG นู่นนี่นั่นตอบเป็นที่สิ่งเดียวกันว่ารับหรือไม่รับครับให้เดา มี
รับ
ไม่รับครับ
โอเค
ติดอยู่เรื่องเดียวรู้ไหมติดเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
ติดเรื่องเกรดครับ
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะปีหนึ่งก็จัดไป
อืม
F4 หน่วยกิตนะครับแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่า5วันเนี่ยตอนนั้นอยู่หอเนาะ5วันที่อยู่หอก็3คืนก็จะไปดื่มด่ำแสงสีเสียง
อืมอืม
อืม
นะครับ2คืนก็หมูกระทะชาบู
อืม
นะครับก็ใช้ชีวิตพอสมควรแล้วกันก็ทำให้ตัวผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ค่อยดีก็จบมาด้วยเกรด 2.67 ก็ไปสมัครงานหลายที่ ก็จะติดตรงนี้แหละที่ไม่สามารถมีคุณสมบัติที่เขาจะรับได้ต่อให้บางที่รู้สึกว่า performance อะได้แต่ว่าในเรื่องของเกรดไม่ได้ก็เลยมีที่หนึ่งครับที่เขารับก็คือแถวปิ่นเกล้านะรู้จักพาต้าปิ่นเกล้าไหม ไม่รู้จักนะครับดูหน้าแบบว่า question mark ขึ้นหัว ก็มีบริษัทที่เขาทำ outsource หมายความว่าเป็นบริษัทที่เขารับจ้างทำเฉพาะด้านเช่น มหาลัยอาจจะมีการ ทำความสะอาดก็จ้างบริษัทแม่บ้านบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่รับจ้างจัดฝึกอบรมนะฮะเราเข้าใจว่าเฮ้ยเราก็ อยากทำด้านนี้เราก็เลยไปสมัครซึ่งตอนณวินาทีนั้นน่ะจริงๆเรามี choice อยู่ละเพราะว่า training ที่เราทำกับอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะเขาตั้งใจจะมอบเขาเรียกหุ้นส่วนหรือว่าธุรกิจให้เราเลยนะฮะซึ่งเป็นธุรกิจแบบ ไม่ได้มีต้นทุนละกัน ไม่ได้เปิดบริษัทเองใช้บ้านเป็นบริษัทมีโน้ตฮาวอยู่แล้ว แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีต้นทุนเรื่องของชื่อเสียงของอาจารย์ หรือว่าประสบการณ์ที่เอาไปขายต่อได้เลย แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากหมายว่าเราไม่อยากรับตรงนั้นเป็นงานหลัก เพราะว่าอันนั้นเป็นงานที่ถามว่าได้รายได้ดีไหมในสมัยนั้นก็ค่อนข้างดีนะฮะอย่างคอร์สหนึ่งที่เราไปทำแล้วเราได้ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยวิทยากรละกัน เราได้อย่าง2วันเนี่ยก็ได้ระดับ 12,000 นะฮะก็แต่ว่ามันไม่ได้มีตลอดเราอยากอะไรที่มีความมั่นคงชัดเจนก็เลยไปหางานประจำก็ไปได้ที่นี่แหละที่แถวพาต้าปิ่นเกล้านะครับไม่ได้ไปเลี้ยงคิงคองนะครับเพราะข้างบนมีเลี้ยงคิงคอง
Wow.
อืม
ก็ไปทำ ได้อยู่1วันครึ่ง
อืม
แล้วลาออกเพราะพอเข้าไปเจอเนี่ยความเข้าใจของเรา ก่อนเข้าไปทำกับเข้าไปทำมันต่างกันเราเข้าไปว่าเราจะได้ทำเรื่องของ process การอบรมแต่ว่าพอเข้าไปทำเนื้องานจริงมันคืองานการขายมากกว่าที่เราต้องทำตัวข้อมูลอะไรเพื่อไปนำเสนอบริษัทต่างๆก็เลยไม่ได้
อืม
enjoy ตรงนั้นนะฮะเรารู้ว่าเวลาเรามีไม่เยอะฉันถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เราอย่าเสียเวลาความรักก็เช่นกันนะครับ
Wow.
แล้วเราก็ ตัดสินใจออกจากบริษัทแล้วก็ กลับมาที่โรงเรียนก็เลยมีคุณครูชวนมาเป็นครูที่โรงเรียนซึ่งพอเราจบสายจิตวิทยาคงไปสอนวิชาหลักไม่ได้ครับก็ใกล้เคียงสุดคือแนะแนวก็เลยได้มาเป็นครูแนะแนวที่สวนกุหลาบวิทยาลัยเมื่อปี 2504ไม่ใช่4 7 50 53นะฮะ2553ด้วยเงินสตาร์ท 7,940 บาท
ว้าย
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นเงินที่
จ้ะ ไม่พอครับ
เอาไม่พอ
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมาย
อืม
มันได้ประโยชน์แล้วเราก็มีเขาเรียกว่าการหารายได้ทางอื่นเพิ่มเติมเข้ามาก็พอที่จะบริหารจัดการชีวิตได้โดยเฉพาะเรื่องการเงินครับ
อืม
โอ้ถือว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจมากเลยนะคะอาจารย์ใครจะไปคิดว่าอาจารย์จะไปเรียนคิงคอง
ครับผม
ไม่ใช่หรอกใช่ไหม
แต่สายตาหนูคิดนะครับ <laughs> โอเค
โอเคค่ะอ่ะก็จากที่อาจารย์เล่ามาค่ะก็คือเหมือนแบบอาจารย์ได้ไปประกอบอาชีพหลายๆอย่างมาใช่ไหมคะแล้วก็มาลงเอยที่จิตวิทยาหนูเลยอยากทราบว่ามุมมองที่อาจารย์มีต่อจิตวิทยาค่ะตั้งแต่ก่อนเริ่มเรียนและหลังเรียนจบเนี่ยมันเหมือนเดิมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ อือฮึ
ไปไหมบ้างไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่า หนังสือที่เราอ่านทั่วไปโดยเฉพาะหนังสือจิตวิทยาประยุกต์การพัฒนาตัวเองเนี่ย ที่เขามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่นั่นจริงแล้วหนังสือกลุ่มเนี้ยมันมีฐานมาจากจิตวิทยา แต่ว่าพอ เอามาเรียบเรียงใหม่เอามาเขียนเนี่ย มันทำให้มิติในเชิงacademic หรือ theory บางอย่างมันถูกกลืนผ่านการเล่าเรื่องให้มันดูง่ายแล้วก็ เก็บเกี่ยวไปใช้ได้ง่าย ได้ชัดขึ้น ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไหมจากก่อนเข้าไปเรียนแล้วพอเข้าไปเรียนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือเรารู้สึกว่า ไอข้อมูลในหนังสือก็ดีหรือสิ่งที่เราเห็นรอบตัวก็ดีเรามองเป็น academic มากขึ้นเช่นทำไมสมมติทำไมครูถ้าเปรียบเทียบในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราทำงานในวงการครูทำไมครูบางคนถึงเข้มจังเลยตั้งแต่คาบแรกก็คือเขาก็วางเงื่อนไขกับเด็ก
อืม
classical conditioning หรือทำไมบางคนถึง มีเรื่องของการให้รางวัลการให้คะแนนพิเศษหรือการตอบคำถามที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างครับพวกนี้
อืม อืม
มันคือ theory base ทั้งนั้นเลยที่ คุณครูเขาเอามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้า มันเปลี่ยนตรงไหนมันเปลี่ยนคือเรา ชัดเจนมากขึ้นว่าจิตวิทยามันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะ หลายๆเทคนิควิธีการ ไม่ว่าจะเป็นรอบตัวในสังคมการทำงานหรือแม้แต่ในข่าวหรือ เทคนิคการทำการตลาดบางอย่างจริงมันคือtheory base ของจิตวิทยาทั้งนั้นแต่แค่เราไม่ได้หยิบตัวองค์ความรู้มาคุยชัดๆเพราะมันถูกเบลนจนมันเป็นเขาเรียกเครื่องมือที่เอาไปใช้แล้วก็สร้างคุณค่าหรือมูลค่า ได้มากมายครับ
อืม ก็อันนั้นก็เป็นตัวมุมมองทางด้านจิตวิทยาของอาจารย์นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ว่าเราได้รู้ มุมมองเกี่ยวกับจิตวิทยาของอาจารย์แล้วนะผมอยากรู้นะครับว่าการเรียนจิตวิทยาเนี่ยส่งผลต่อการมุมมองต่อคนรอบข้างหรือว่าสิ่งของรอบตัวยังไงไปบ้างยังไงหรือเปล่าครับ
ถ้าสำหรับตัวเองส่งผลไหม ก็มีส่งผลแต่ไม่ได้มากนักอาจจะคือต้องบอกงี้ว่าการที่เราเติบโตขึ้นมาเนี่ย มันมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างการเลี้ยงดูของครอบครัวสภาพสังคม สิ่งที่เราเสพอ่านเข้าไปดูคิดอะไรมันมีปัจจัยรอบด้านชั้นจิตวิทยาการเข้าไปในจิตวิทยาก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเราก็มองว่า มันเปลี่ยนแหละแต่มันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เราเป็นตัวเราจนถึงทุกวันนี้ด้วย
อืม
ฉะนั้นหลายๆอย่างที่คนอื่นไม่ทำแต่เราทำจิตวิทยาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง ก็มีผลครับมีผล
อืม
อืม
น่าสนใจมากเลยค่ะแต่ว่า ถึงเวลาที่เราก็ต้องเหนื่อยอาจารย์อาจจะเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราขอตัดเข้าชมโฆษณาสักครู่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาชมสิ่งที่น่าสนใจต่อกันนะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ครับผม
คุณเบื่อแล้วใช่ไหมกับเฮอร์ชี่ที่บ้าน ผมขอเสนอ ช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบ หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ค่ะกลับมากับการสัมภาษณ์อาจารย์ต่อนะคะคำถามต่อมานะคะอาจารย์เป้าหมายในการเรียนจิตวิทยาของอาจารย์เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ครับผม อืมถ้าบอกว่าไม่มีอะได้ไหม
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะพวก
ได้ได้
อืม
หนูก็ไม่มีเหมือนกันว่าเรียนเหมือนกันว่าเรียนไปทำไม
โอเคครับ เออไม่รู้สิคือหลายๆคนก็มีเป้าหมายเนาะมีเป้าหมายในชีวิตอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่อยากจะเก็บเงิน ให้ได้10 ล้านภายใน3 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าครูไม่ได้มีเขาเรียกว่า ambition ในเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่ได้มีภาพไกลๆว่าเดี๋ยวถึง5
อืม
ปีนี้ต้องมีแบบนั้นอีก10 ปีนี้จะต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้มีภาพแบบนั้นซึ่งภาพที่เรามีก็คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมีความสุขมีความหมายแล้วก็เป็นประโยชน์จบ
อืม
เรามีภาพเท่านี้
อืม
อืม
หนูก็อยากมีภาพความฝันเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้หนูไม่ค่อยมีความฝันเท่าไหร่
อืม
นอนน้อยค่ะเดี๋ยวนี้
แต่นอนนะ
โอเค
อืมใช่ค่ะ
ถูกต้องฮะ
โอเคหลังจากที่อาจารย์ บอกแล้วนะครับว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ แนะแนวเนี่ยนะครับผมอยากรู้ว่าอาจารย์เนี่ยนะครับได้นำความรู้จากที่เรียนจิตวิทยามาใช้ในการทำงานอาจารย์แนะแนวยังไงบ้างครับ
ถูกต้องครับ โอเค หนึ่งเนี่ยถามว่าในการทำงานแน่นอนพอเป็นครูเรื่องของการจัดการเรียนการสอนก็สำคัญนะฮะฉะนั้นในการออกแบบการเรียนรู้หลายอย่างเราก็เผลอใช้ละกันในเรื่องของหลักจิตวิทยาโดยไม่รู้ตัวเช่นการวางเงื่อนไขเพื่อให้เด็กได้มีคุณลักษณะบางอย่างตามที่เราต้องการเช่นเข้าเรียนตรงเวลาหรืออะไรก็ตามเพื่อสร้างวินัยเชิงบวกหรือแม้แต่ในการออกแบบการเรียนรู้เช่นทำไงให้มันดูสนุกสนานได้ประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็หยิบบางแง่มุมบางทฤษฎีบางอย่างเอามาจับเพื่อทำให้มันดูสมจริงแล้วก็ทำให้มัน impact ต่อความคิดความรู้สึกของเขา หรือแม้แต่ ในเรื่องของการบริหารนะฮะเพราะว่าบางทีเราทำงานกับเพื่อนร่วมงานต่างๆเนี้ยเราก็เลือกที่จะ ไว้วางใจมอบหมายหน้าที่หรือว่าเปิดโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับจริงแล้วมันก็ค่อนข้างอยู่ใกล้ตัวมากๆถ้าพูดถึงจิตวิทยา ในการทำงานในฐานะครูแนะแนวก็ดีหรือว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานที่มีทั้งคนข้างบนเราคนข้างล่างเราหรือคนระนาบเดียวกับเราให้เขาสามารถที่จะ สร้างงานได้ตามเป้าหมายรวมถึงมีความสุขในการทำงานร่วมกันครับ
อืม แล้วเป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์
นะ
อันนี้ก็อยากทราบเพิ่มเติมอีกค่ะว่า
ครับ
อะไรคือสิ่งที่อาจารย์เรียกว่ามันคือความท้าทายที่สุดในการประกอบอาชีพจิตวิทยาแล้วค่ะ
ในการประกอบอาชีพจิตวิทยาหมายถึงอาชีพครูหรืออาชีพโดยรวม
โดยรวมแล้วกันค่ะ
ถ้าโดยรวม คืออย่างที่เราเห็นว่า มิติจิตวิทยาบ้านเราเนี่ย มันค่อนข้างก้ำกึ่งคือหมายความว่ามันมีอาชีพรองรับก็จริงแต่ว่าอาชีพของจิตวิทยาในไทยมันค่อนข้างวงแคบ นั่นหมายความว่า
อืม
มันจะมีนักจิตวิทยาที่มี license ชัดๆเช่นพวกจิตคลินิกหรือจิตอะไรก็ตามแต่ในค่านิยมของคนไทยพอไปหานักจิตวิทยา หรือไปหาหมอจิตเวชก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันเนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่ได้เป็นที่เข้าใจมากนักของสังคม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังดีที่ พอมันเริ่มมี วิวัฒนาการหรือเริ่มเดินทางมาพอสมควรเราก็เริ่มเห็น เขาเรียกว่าคนที่จบจิตวิทยาไปทำธุรกิจทางสายนี้ ชัดเจนมากขึ้นเช่นเปิด อะไรอะ wellness center หรือว่าเปิดการ consult อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่พอเรามองกับต่างประเทศที่มันมีกฎหมายรองรับชัดเจน มีเรื่องของรายได้มีเรื่องของการเติบโตใน pathway การทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งฉะนั้นถ้ามองเรื่องความท้าทายคือ ความชัดเจนของโอกาสในการทำงาน
Wow.
เพราะว่าพอ ถ้าเป็นจิตวิทยาอุตสาหกรรมเนี่ยจบมาปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง human resource ถูกไหม ในที่ทำงานซึ่งก็ไม่หมายความว่าอาชีพในมิตินี้จะรับเฉพาะคนจบจิตวิทยาคนจบบริหารหรือแม้แต่คนจบภาษาหรือจบอะไรก็ตามที่ดูมี skill ก็สามารถ มาดึงงานตรงนี้ได้หมดฉันเนี่ย ก็เลยเชื่อว่าคนที่จะเรียนจิตวิทยาเนี่ยก็คงต้อง มีการเก็บประสบการณ์เพื่อที่จะมี skill บางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นเพื่อทำให้เราเป็น choice หรือเราสามารถที่จะ เลือกบริษัทที่เราอยากทำด้วยความสามารถที่เรามีให้ได้ด้วย
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ จบจิตวิทยาอย่างเดียวแล้วจะมีงานทำนะฮะก็เรายังต้องแบบมี skill ที่ exclusive นะฮะมี skill ที่
อ่าถูกต้อง
เรียกได้ว่าแตกต่างจาก สาขาคณะอื่นนะฮะที่ว่าเราสามารถจะไปทำงานในส่วนตรงนั้นได้นะฮะก็เป็นคำตอบที่โอเคเข้าใจได้ครับ
อ่าถูกต้อง ครับครับขอบคุณที่เข้าใจครับ
<laughs> ก็เป็นคำตอบที่ว่าโอเคนะฮะก็ ดีมากเลยนะครับ
ครับผม
ในส่วนคำถามต่อไปก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับก็
อืม
อยากทราบว่าอาจารย์ที่ว่า การที่ว่าอาจารย์ตัดสินใจเลือกเรียนจิตวิทยามานะครับอาจารย์คิดว่าเป็นตัวเลือกที่อาจารย์ คิดถูกตัดสินใจถูกหรือยังครับมองกลับไปเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์ตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือเปล่าครับที่เรียนจิตวิทยามา
ถามว่าตัดสินใจถูกต้องไหมที่เรียนจิตวิทยา ถ้าณวินาทีนั้นนะหมายว่าณวิธีที่เลือกแล้วเข้าไปเรียนแรกๆคิดว่าไม่รู้เพราะ
อืม
อะไรอ่ะมันก็ เขาเรียกว่าไม่รู้แต่ก็ถือว่าการเลือกเป็นการเลือกที่โชคดี
อืม
เพราะว่าจิตวิทยามันเป็นสายกว้าง
อืม
หมายว่าคุณจบจิตวิทยาคุณจะไปทำอะไรก็ได้
อืม
คุณจะไปทำในฝ่ายการตลาดคุณจะทำ human resource คุณจะไปทำรับเลี้ยงเด็กคือได้หมดเลยเพราะว่าพอเราเรียนเกี่ยวกับคนการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์เพื่อควบคุมทำนายหรือแม้แต่ออกแบบวางแผนเนี่ยมันเอาไปประยุกต์ได้ง่าย ถ้าตอบในสมัยนั้นก็คือไม่รู้ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าโชคดีเพราะมันค่อนข้างกว้างนะฮะถ้าตอบนะตอนนี้ก็รู้สึกว่า เราเชื่อว่าการเรียนจิตวิทยาทำให้เราได้เปิดละกันได้เปิด skill หลายๆอย่างเช่น หนึ่งในการให้คำปรึกษานะฮะที่หลายคน เรียกว่าพอมีเพื่อนมาปรึกษาเราก็จะใช้ความเคยชินนู่นนั่นแต่ว่าพอเรามีองค์ความรู้บางอย่างได้เทคนิคบางอย่างได้ฝึกcounseling แบบจริงจังอะไรเงี้ยพอเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันคนรอบตัวของเราหลายๆคนก็รู้สึกว่า มันอะไรพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถให้เขา เป็นตัวเองได้แล้วก็เล่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆได้นะฮะซึ่งเราก็เชื่อว่าการที่เราสามารถ support คน รอบตัวให้มีความสุขได้เนี่ยมันก็เป็นมิติหนึ่งที่หลายๆอาชีพอาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้
อืม เขาตึงค่ะอาจารย์เขาตึง
ครับผมตึงมากครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์ฝากบอกอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
โอเค ก็ฝากถึงน้องๆแล้วกันนะครับเพราะหน้าตาเราค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับว่าจริงแล้วจิตวิทยาเป็นสายหนึ่งที่มหัศจรรย์แล้วกันคำว่ามหัศจรรย์หมายความว่า มันใช้ประโยชน์ได้สารพัดอยู่ที่ว่าเราจะใช้อย่างไร ใช้ในเชิงคุณก็ได้ใช้ในเชิงโทษก็ได้ มันมองไม่เห็นฉันเนี่ยก็อยากให้ใช้ในมิติที่เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเอง คนรอบข้างแล้วก็สังคมส่วนรวม ก็ ชอบคำพูดหนึ่งครับเขาบอกว่าหาความรู้ให้มากขึ้นจะทำประโยชน์ได้ขึ้นมาก ใช้คำนี้ความรู้ของเราสำคัญนะฮะ
อืม
ใน4ปีนี้มันคงเป็นแค่ kick off เฉยๆเป็นการจุดประกายแต่ใช้ความรู้มันคงไม่สิ้นสุดถ้าเราหาความรู้ได้มากเท่าไหร่สิ่งที่เราทำมันจะเป็นคุณประโยชน์ทั้งต่อตัวเองคนรอบข้างและสังคมได้มากขึ้นเท่านั้น
อืม
ก็อยากให้ใช้เวลาที่มี อย่างมีความหมายเพื่อที่ว่าเราจะได้สร้างความหมายให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้างแล้วก็สังคมต่อไปขอให้คนโชคดีและเป็นบัณฑิตที่ ต้องการของสังคมครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับขอขอบคุณอาจารย์วรชัยแต้มวิชัยแต้มสิ
ครับ ตึงโป๊ะนะครับ
แต้มวิชัยแต้มวิชัยครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับขอขอบคุณอาจารย์วรชัยนะครับแต้มสิริชัยนะครับเป็นอย่างมากนะครับที่นะครับสละเวลามาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับพวกเรานะครับได้ความรู้ใหม่ๆนะครับมาเยอะมากเลยนะครับทั้งประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานของอาจารย์ทั้งแนวคิดมุมมองใหม่ๆนะครับที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกผมนะฮะมากๆเลยนะครับสำหรับการเรียน
ครับผม ถูกต้องครับ ครับ ยินดีครับ
ก็ วันนี้เราคิดถูกจริงๆนะที่มาสัมภาษณ์อาจารย์ในวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ